สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับตอนนี้เฮาอยู่ที่บ้านสาวแหแล้วครับ อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วนะครับเดินทางออกมาจากจังหวัดสังขะ เมื่อเช้าตอนเอ่อ มาฮอด ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งครับพี่น้อง นี่ครับวัดหนองแคน ตำบลสาวแหครับ ใส่แว่นจักหน่อย ขอบคุณแว่นจากแม่เปิ้ลนะครับ <laughs> พาไปเบิ่งวงกลองยาว มาฮอดวัดแล้ว พาฟ้อนกลองยาวก่อนนะมื้อนี้ ที่จริงงานอยู่ประจันในวัดนะครับแต่ว่าเวทีมันลงในวัดบ่ได้ อยู่ทางหลังนะครับ เวทีมันอยู่ทางหลัง มาบ่ถาน้องเลยเนาะ
เสียงกลอง
สวัสดีพี่ช้างครับสวัสดีครับ
แล้วกุญแจรถอยู่ไหน กุญแจรถเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
ใช่กลับไปก่อน
เอาตู้นอนมา
เอามาไปเลย
เออรถคันเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดหกนี่ของอาจารย์
มาฮอดจักโมงนี่
มาฮอดบ่หั้นล่ะ
ประชุมมาแล้วครับ เออ
กัน
กินข้าวไป
กระเทือนออกไปทาง
กินข้าวกันกินข้าวเช้า
อีกจังหน่อยเด้ออาจารย์เด้อ
ฟอนกองยาวว่าก่อนไปนอนไหนปะ
เออไปจอดทางอีกจังหน่อยเดี๋ยวว่างให้ไปจุดครับ
สิไหวบ่ บ่ได้นอนเบิดคืนน่ะ
ถ้าเขา
ไอ้ผมได้นอนอยู่เด้อ
เออถวายพระพุทธเจ้า
ผู้นอนกับผู้นอนแล้ว
หามองจอดไม่
<laughs> ผมได้
ผู้ออกจากเบิดคืนแล้วมันสิตาย
<laughs> โอ้แล้วนะจากหนึ่งสองสามออกจากหกคนด้วย
ช่วงนี้พี่น้องห้องกา
โอ้วัด
เตรียมตัวพร้อมนะครับไปเปิดโครงการกองกินกองเงากัน
มันมีสาน้ำเลยเนาะ
นะครับส่วนหนึ่งพี่น้องของมาค่ะในก่องในการ
อันนี้ครับ เอ อ บ้านเสาแหบ้าน
ภาพ
หนองแคนตำบลเสาแห
นะครับเพื่อว่าจะเป็นพี่น้องในชุมชนพี่น้องบ้านไกลบ้านไกล
อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับขอเรียนเชิญทางพี่เด้อ
โอเคครับตามนั้นนะครับพี่น้องครับ
นะครับ
<laughs> เดี๋ยว ตามเจ้าจำไม่ได้เนาะ
จำมาได้เลย
<laughs>
เออเลยแล้วตอนนี้
เออเหลือคือกันเลยนี่
คนคนคนมึง
คืออันนี้เขาถาเขาถาอันนี้ไม่เนาะไปเบิ่งกองยาวกัน วงไหนเนาะคณะใดเนาะกองยาว
คนที่แห่ตอนนี้
ยังครับยัง
ประมาณสิบโมงไอ้ถามนั่งรับเขาเจ้าแล้ว
แม่นบ่ แม่นบ่
แม่น
เขาต้องไป
ประมาณสิบโมงครับ ค่อยสิเป็นค่อยสิ
ผมมาสิฟอดกองยาวกันเลยเดี๋ยวจะค่อยไปนอนไหม
เนี่ยคุณรถด้วยกันใช่ไหม
มันคือมาจอดในวัด
โอ้ยเพิ่นเราบ่ฮู้จักตัวนั้นไหม
คุณ แล้วพอถามเขาเจ้าว่านั่นคือมาจอดในวัด
ทำไมเราไปกินลงท่าน
ผมมาไปกินโรงทานนี่นี่
อ่าเพิ่นกินข้าวอยู่เพิ่นกินข้าวอยู่โอ้ยเฮามากวนเพิ่นตัวนี้บัดนี้
มันกินเขา บ่ได้มากวนเฮาย่างมาเบิ่งซื่อๆ
เจ้ โอ้อันนี้ชื่อว่าจังไหนเนาะนี่ครับ
วง
ไม่รุ่นหยังก่อครับ
ครับ
โอ้ไปเบิ่งทางป้ายเพิ่นโอ้ย
เออก็คือบ่ ก็คือบ่ไปเบิ่งทางหน้ามาเบิ่งหยังทางหลัง
ย่านเพิ่นอยากอายเนาะ
<laughs> ขวัญใจ ไตรภูมิครับ
ครับแม่
นี่ครับ ไอ้วงบ่
แม่ของย่าขวัญใจใจพูดครับ
เขามีสองคณะบ่ครับ ปู๊ย โอ้หน่วยสองพร้อม หน่วยสองนี่
หลายหน่วย
<laughs>
สวัสดีครับเพิ่นแห่ประมาณจักโมงบ่ครับ
สามโมงกว่าแล้วครับแม่
บัดนี้ไม่ไปก็ว่าสามโมงวันนี้
ครับ
หาคนอยู่
คือสิเปิดนะครับเนาะ เอาแขกผู้ที่มาเที่ยวงานเพิ่นเลยลง
ใช้แว่นไม่ยังนะครับ ตาแดงครับยังไม่ได้นอนอยู่
ตามอัธยาศัย น้ำกินน้ำดื่มอยู่ใต้ร่มมะม่วง
ครับพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศครับ
มีอยู่สองถัง
เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมา
สะดวกหยิบได้เลย
มาฟ้อนกลองยาวก่อนครับ
และนอกจากนี้นะคะจะเป็นการจัดประเพณีบุญเก็บกลองแล้ว ก็ยังมีประเพณีการทอดกฐินนะคะที่วัดหนองแคนบ้านเรานะคะซึ่งก็ได้มี
เห็นเขาว่า สามคณะครับพี่น้องครับ
ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะคณะชุมชนตำบลสามแห่งแล้วก็ตำบลใกล้เคียงนะคะผู้ใจบุญนะคะได้มาทำโรงทานนะคะในหลายๆภาคส่วนเหมือนกันนะคะช่วงนี้ก็
ล่มหลายล่มแห้งจังหน่อยเด้อครับ ไอ้ไอ้
พี่น้องหลายๆคนนะคะได้
พี่ลงท่านคือหลายแท้
ไปรับบริการนะคะโรงทานนะคะ กินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวเราก็จะได้มาชมการแสดง
นี่ครับลงท่าน
ซึ่งวันนี้นอกจากจะมีการแข่งขัน
เขานำหาผู้ใดนี่
มาถ่ายซื่อๆ
มาทายซื่อๆ
มาถ่ายบรรยากาศ
คือหลายแท้ เขาบอกหาไอ้เขายังเขากินเขากินข้าวแล้วเนาะ
กินเรียบร้อยแล้ว มามาถ่ายบรรยากาศให้เพิ่นเบิ่ง
กินข้าวแล้วไหม
ไปเฮาบัดนี้
ไม่ใช่
กลับตัวหานอนตัว
เดี๋ยวผมถ่าถ่า นี่เด้วงของเงาเบิ่งวงนี่ก็ได้ตัว
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ มันยาวโพดมันยาวโพด
เงาแล้ววะ โอ้เด็กหน่อยหลายเนาะ ประมาณสามคณะเขาว่า อันนี้เป็นเป็นหมู่บ้านครับเป็นชุมชนเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ พอกันอีกแล้วทั้งสองคนดีและคนเดียวครับขบวนของเงาพี่น้องครับ
เออนางฟ้อนนางฟ้อนนางฟ้อน ฟ้อนนะ ประมาณว่าหมู่บ้านนี่หมู่บ้านเงา บลูทูธมาแล้วบลูทูธพร้อมแล้ว
นี่ ว้าแน่นอน
เออ
ได้รำนะคะ
โอ้ยอ้ายขึ้นขึ้นฮอดสมัยตะกี้เนาะ
กลองยาว ผู้ใหญ่สว่างอักษร
เขามีการประกวดนำเด้นี่
วิรัตศรีปัญญาค่ะเอาขอเสียงปรบมือให้กับคณะของน้องแคนของเราด้วยค่ะ เสร็จแล้วขอเชิญทางคณะหนองแคนได้มาลงทะเบียนที่โต๊ะกองอำนวยการด้วยนะคะ ตอนนี้ขบวนหนองแคนเจริญสุขก็เข้าสู่บริเวณงานนะคะ
แม่นครับประกวดครับ
ค่ะนี่ถือว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีโดยแท้จริงนะคะโดยลูกๆหลานๆของเรานะคะไม่ว่าจะไปเรียนต่าง
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ
ต่างที่นะคะก็ได้กลับมา
แล้วพบกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวมันสิยาวครับ
ช่วยสืบสานวัฒนธรรมประเพณีบ้านเรานะคะเป็นลูกหลานเยาวชน
ขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวสิท้ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายอยู่แล้วครับพี่น้องครับ
ชาวบ้านหนองแคนดอนสุขทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะทีมกลองยาวนะคะโดยโดยท่านผู้ใหญ่วิรัตศรีปัญญาแล้วก็ท่านผู้ใหญ่สวัสดิ์อักษรนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกนะคะก็ได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีกลองยาวซึ่งทุกวันนี้ก็ค่อนข้างจะหาดูยากแล้วนะคะสำหรับกลองยาวของเราก็ยังดีที่ชุมชนบ้านหนองแคนของเรามีการสืบทอดมาตลอดค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆของเราด้วยนะคะ ดีใจกับลูกๆหลานๆของเรานะคะได้กลับมาช่วยสืบสานประเพณีบ้านเรานะคะไม่ทิ้งถิ่นเดิมนะคะที่เราเคยเติบโตมา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทกันครับพี่น้องครับ
ขอชื่อ